ครีมบุศนันท์พลิกล็อกเฉือนรุ่นพี่ เมรัชนกลิ่วตัดเชือกแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ส ครีม บุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์หญิงเดี่ยวมือ 19 ของโลกปลดล็อกคว้าชัยครั้งแรกเหนือรุ่นพี่ในการเจอกัน 12 ครั้งอย่าง เม รัชนกอินทนนท์มือ 13 ของโลกไปได้ 2-1 เกมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแบดมินตันปรินเซสสิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ส 2024 การแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ระดับนานาชาติในศึกปรินเซสสิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ส 2024 ปรินเซสสิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ 2024 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทัวร์นาเมนต์เก็บคะแนนสะสมระดับ BWF World Tour Super 300 ชิงเงินรางวัลรวม 210,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 7,240,000 บาทที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครเมื่อวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวครีม บุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์มือวาง 5 ของรายการมืออันดับ 19 ของโลกพบกับเม รัชนกอินทนนท์มือวาง 1 ของรายการมืออันดับ 13 ของโลกเกมนี้ครีมบุศนันท์กลับมาฮึดสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเฉือนรัชนะไปได้หวุดหวิด 2-1 เกม 18-21 22 2-0 2-1 1-4 ซึ่งนับเป็นการปลดล็อกเก็บชัยชนะได้เหนือเม รัชนกเป็นครั้งแรกหลังจากที่เคยประชัยมาก่อนมากถึง 12 ครั้งโดยในรอบรองชนะเลิศครีม บุศนันท์จะไปพบกับอายะโอโฮริมือวาง 3 ของรายการมืออันดับ 15 ของโลกจากญี่ปุ่นที่เอาชนะโนโซมิโอกุฮาระมืออันดับ 20 ของโลกจากญี่ปุ่นมาได้ 2-1 เกม 15-21 2-2 2-0 2-1 1-8 ประเภทชายคู่ พีรชัยสุขพันธ์กับโอโมพักพลธีรรัศกุลคู่มืออันดับ 76 ของโลกพลิกสถานการณ์หลังจากที่พลาดท่าพ่ายไปก่อนในเกมแรกมาเร่งเครื่องไล่ตบทำคะแนนแซงชนะอาคิระโคกะกับไทอิชิซาอิโตะคู่มือวาง 6 ของรายการคู่มืออันดับ 14 ของโลกจากญี่ปุ่นไปแบบสุดมัน 2-1 เกม 14-21 2-1 1-7 2-2 2-0 พีรชัยกับโอโมพักพลผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกันรุ่นพี่ร่วมทีมชาติ เอ็ม สุภักจอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรนคู่มืออันดับ 33 ของโลกที่เอาชนะมาร์คแลมฟรุตกับมาวินไซเดลคู่มือวาง 8 ของรายการคู่มืออันดับ 28 ของโลกจากเยอรมันไปได้ 2-1 เกม 21-14 1-6 2-1 2-1 1-5 สำหรับผลการแข่งขันคู่อื่นๆที่น่าสนใจมีดังนี้ประเภทหญิงเดี่ยวอัชมีตาชาลีฮามืออันดับ 61 ของโลกจากอินเดียชนะเอสเตอร์นูรูมิตรีวาโดโยมืออันดับ 44 ของโลกจากอินโดนีเซีย 21-14 19-21 21-13 ประเภทชายเดี่ยวมาร์คคันโจมืออันดับ 51 ของโลกจากเนเธอร์แลนด์ชนะตุนมันจูนาตมืออันดับ 63 ของโลกจากอินเดีย 2-1 1-9 2-1 1-5 โจเทียนเฉินมือวาง 5 ของรายการมืออันดับ 14 ของโลกจากไต้หวันชนะหลินชุนยี่มืออันดับ 19 ของโลกจากไต้หวัน 12-21 21-17 23-21 ซูลี่หยางมืออันดับ 90 ของโลกจากไต้หวันชนะอึ้งกาลองอังกุสมือวาง 8 ของรายการมืออันดับ 21 ของโลกจากฮ่องกง 21-18 21-18 21-13 ประเภทหญิงคู่ฟาเบียนาดาวอนพูจีกุสุมากับอมาเลียคาฮายาพราติวีคู่มือวาง 4 ของรายการคู่มืออันดับ 18 ของโลกจากอินโดนีเซียชนะเทซ่าโจลี่กับกายาตี้พูเรลล่าโกปิชาคู่มือวาง 6 ของรายการคู่มืออันดับ 22 ของโลกจากอินเดีย 21-12 17-21 23-21 ประเภทชายคู่มูฮัมหมัดโชฮีบุนฟิกรีกับบากัสมาลานาคู่มือวาง 2 ของรายการคู่มืออันดับ 9 ของโลกจากอินโดนีเซียชนะลีเจียฮุยกับหยางโปส่วนคู่มือวาง 7 ของรายการคู่มืออันดับ 15 ของโลกจากไต้หวัน 2-1 เกม 15-21 9-21 21-18 เหอจีจิงกับเหรินเซียงอยู่คู่มือวาง 5 ของรายการคู่มืออันดับ 16 ของโลกจากจีนชนะแอนเดรียสซอนเดอร์การ์ดกับเยสเปอร์ทอฟคู่มืออันดับ 51 ของโลกจากเดนมาร์ก 21-18 21-14